สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมนะครับในรายการ TACastGameZ Channel วันนี้ก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Word in Jar นะครับ Word in Jar ไหนโอ้ Word in Jar นะครับ ซึ่งเราก็จะเป็นอยู่ในขวดแก้วนะครับทำภารกิจก็อยู่ข้างบนนู่นนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็มาตัดไม้กันก่อนเลยนะฮะ ถ้า setting ยังไม่ drop ทำไงนะครับ ก็นะครับ ทำไงวะ เสกนะครับ โอเค setting drop ลงมาเลย ดอกไม้ดอกไม้ ตัดตอนนี้ต่อนะ โอเคนะครับ แป๊บ ตัดแบบ สามอัน โอเคนะครับ เราก็ มาครับโต๊ะครับกันก่อนเลยนะ ถ้าไม้ไม่พอจริงๆก็นะ ไปเอาด้านบนนู้นได้นะ หนูได้นะ โอเค ตอนนี้เราก็ทำ ไปขุดดินต่อก่อนนะครับ แหลกจังเลยนะครับ จุบ จุบ เก็บหินได้มากที่สุด แล้วก็ดิน เจออะไรวะเนี่ย โอ เค ตอนนี้เราอยู่ขอบของ ขวดกระเบื้องแล้วนะครับ เราจะกดไปข้างล่างอีกนะครับ เจอเลยครับ เยี่ยมเลย โอเค เราไปทำ เฮ้ย เราไปขุดหินต่อนะครับ ขุดตรงนี้นะ หิน เราไม่ใช่หินเขาเรียกว่าดินนะครับ พูดผิด โอเค เอาหินทำไมนะครับ ก็เพื่อต่อบล็อกไปด้านบนนะครับไอ้ที่เป็นไม้นะฮะ มันจะมีอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็จำไม่ได้ ผมก็ไม่เคยเล่นนะฮะ เพิ่งเล่นครั้งนี้เป็นครั้งแรก หลังจากใน คลิปในคอมไปนะครับ โอเค มันขึ้น ขึ้น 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 ถึงยังเนี่ยถึงแล้ว ทำไมกูมาอยู่ขอบนี่วะ ปับ ปับ มันมีไหมอ่ะ มันมีไหม ผมจำได้นะว่ามีนะฮะ เดี๋ยวมันมีไหมเอ่ย มันมี quest ข้างบนกล่องอามีนะมั้ง เราได้ไม้เป็นในตัวด้วยนะครับ ไหน quest วะ แต่เปลี่ยนจริงๆไม่มี ได้อะไรมาวะเนี่ยคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย กล่องครับ แปะ ได้วะ ไม่ได้ยี่อะไรเลย มันเป็นบั๊กเป็ดอะไรวะเนี่ย เราไม่เห็นเลยนะฮะ มันคืออะไรโอ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ เราก็ไม่อ่านดูนะ โอเคครับเราลงไปข้างล่างก่อน เพื่อไปขุดเหล็กอันแสนน่ารักของเราเอ้ย setting ด้วยครับ ไปสนิทเลย ไปเลย setting ไปเลย ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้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  ไม่ drop นะไม่ drop ไม่ drop เฮ้ยไม่นะ ไม่ drop อะไรไม่ drop เฮ้ย ถึงเวลาละ อะ ไม่ drop นะครับก็ ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่จะต้องไป เสกมานะครับ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย เจอเหล็กอีกโอ้ my gosh มันมีเหล็กแต่ไม้ไม่มี มึงกวนตีนนะครับ เนี่ยเจอ ที่ต้นนี่แสดงว่ามันคือ เอา ครับโอ้โอ้อะไรวะเนี่ย ไดมอนด์นั่นเองนะครับ มีกี่เม็ดเอ่ย เม็ดเดียวให้ตายครับโรบินฮูด เฮ้ยมันคือ บล็อกทอง แล้วตรงนี้ก็มี เป็นเปรตอะไรไม่รู้นะฮะ เยี่ยม โอ้ my gosh บล็อกทองขุดไม่ได้ ข้างบนนี้มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มีแล้วมั้งโอเคไปไป ได้ของมันสมใจอยากแล้ว เบ็ดหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวมาขุดแล้วกัน นะฮะ โอ้ my gosh เพชรเต็มเลยโอ้โหลาโอ้ เสียวแป๊บเดียว หัวใจเกือบวายตายฮะ โอเค กดไป ลาพิษมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย เจอฐานนะโอ้ฐานนะครับตอนนี้เจอฐานแล้วครับ บัดนี้นะ เจอฐานก็ต้องมีเหล็ก นะฮะ โอ้ย ฐาน มองแล้วไม่เห็นแล้วนะครับมืดแล้วนะฮะ นี่คือเพชรโอ้โหเยอะด้วยนะ โอ้โหเยอะด้วยนะครับโอ้โหแม่ง เยอะด้วยครับเยอะด้วย ใหญ่ไม่พอยังเยอะด้วยนะฮะ โอเค เจอเบล็อก มันหมายความว่าอะไรครับ โอ้ยเย็นเลย มืดแบบนี้ มีมอนเกิดแน่นอนนะฮะ โอ้ช่างมืดแล้วก็ปาดเกลียว นะฮะ เรามาทำเครื่องปั๊มสโตนกันเลยตรงนี้นะฮะ ปรับ วาง ยิงแย่ม ได้แล้วครับ เอากล่องมาวางเลยครับ ปรับปรับ ปรับ โอเค ใส่ของไปเลย มีไฟแล้วเดี๋ยวไฟไปปัก สักนิดหน่อยนะครับ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเก็บ เอาไฟไปปักก่อนนะฮะ ปึ๊บเยี่ยมสว่างปรับ ปึ๊บ ตอนนี้เกาะเราก็สว่างในกระพริบตา นะครับ สองให้พอยังดูเก๋ไก๋ด้วยนะ ปักด้านล่างนะ ยังมืดเหรอ มืดเหรอ มืดเหรอ โอเคก็ไฟเสร็จแล้ว นี่ครับเตาเผาแล้วก็ ยัดโกไปแล้วก็เผาเหล็กนะฮะ โอเคเราไปลองเครื่องปั๊มสโตนอันใหม่ของพวกเรากันเลยนะครับว่ามันจะดีแค่ไหนหรือว่า ทำได้ไหมเจ๊งหรือว่าอะไร ได้อยู่นะ อือหือ อือหือ มีไก่สไตล์หมานะ โอเคนะครับ โอเคนะครับก็จบ part กันได้แค่นี้แล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ แล้วอย่าลืมล่ะ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ